สวัสดีครับเจอกันอยู่นะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด 20 ตันนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถขุดของยี่ห้อ CATERPILLAR นะครับเป็นรุ่น 320 DRR นะครับลูกค้าครับเป็น CATERPILLAR 320 DRR นะแน่นอนตัวนี้ขึ้นลาดเป็นตัว D เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเจ้าตัว D เนี่ยก็แน่นอนเป็นรุ่นใหม่ของยี่ห้อ CATERPILLAR แล้วนะครับเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับจะไม่ใช่เครื่องยนต์ direct ธรรมดาที่เป็นรุ่นเก่าๆแล้วนะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งก็หมายความว่านะฮะพวกการทำงานของเขานะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยจะทำงานได้ไวมากยิ่งขึ้นนะและก็พวกอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็จะประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับด้วยความที่เขาเป็นตัวนะฮะสเปค RR นะครับเขาก็จะเป็นสเปคโมเดล body ท้ายมนนั่นเองนะครับก็จะเน้นความคล่องตัวนะฮะของตัวรถเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าจะเหมาะมากๆนะฮะสำหรับลูกค้าที่เอาไปใช้งานในไซต์งานก่อสร้างนะครับหรือว่า <coughs> เอาไปลุยงานนะฮะในโรงงานรีไซเคิลนะฮะที่แบบว่าบางทีแบบมีกองวัสดุอะไรเยอะๆเนี่ยนะบางทีถ้าเกิดเราใช้รถขุดที่เป็นท้ายยาวปกติเนี่ยบางทีมันเทอะทะนะครับลูกค้าครับบางทีมันเทอะทะนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นโมเดล body ท้ายมนหรือว่าท้ายสั้นแบบนี้เนี่ยความคล่องตัวเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นแบบมากๆเลยนะฮะถ้าเกิดสมมติ track เรานะฮะตัวใบจักรของเราเนี่ยเดินเข้าได้นะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถสวิงทำงานได้เลยนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นข้อดีของสเปค RR นะครับนี่นะฮะ320 DRR นะครับนี่ด้านข้างตีตาชัดเจนแบบนี้เลยเดี๋ยวเปิดฝาข้างดูกันนิดนึง นี่นะฮะในจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกรองอากาศนะครับหม้อแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็พวกแผงหม้อน้ำนะครับก็อยู่ฝั่งนี้นะเวลาเปิดสวิตช์เนี่ยก็เปิดฝั่งนี้สวิตช์ได้เลยนะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะตามสายรถขุดของ CATERPILLAR นะครับเขาจะมีตัวเปิดปิดสวิตช์แบตเตอรี่นะฮะตัวนี้เนี่ยติดมาให้ทุกคันเลยนะครับก็ดีมากๆนะเพราะว่าบางทีถ้าเกิดเราหยุดใช้งานตัวรถยาวๆนะครับแบบช่วงหยุดเทศกาลปีใหม่หรือเทศกาลสงกรานต์อะไรพวกนี้เราก็สามารถมาตัดแบตเตอรี่ตรงนี้ได้นะครับเพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่ของเราไปในตัวนะครับก็ดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะ320 DRR นะครับนี่เท่มากนะครับนี่นะฮะแขนเขินนี่ไม่มีรอยร้าวรอยดามนะแล้วก็ตัวนี้ตามชื่อต้นคลิปเลยนะครับเขาเป็นรถขุดที่มาพร้อมกับสเปคลายหัวกระแทกนะครับนี่นะฮะ มีลายหัวกระแทกติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็ถ้าเกิดท่านใดที่เอาไปใช้ในไซต์งานก่อสร้างและมีงานรื้อถอนนะครับตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะไม่ต้องไปนั่งติดลายแยกเพิ่มเลยนะครับประหยัดเงินไปได้ 2-3 แสนเลยนะตัวนี้นะครับมีมาให้พร้อมเลยนะครับนี่บุ้งกี่ก็เนื้อเต็มนะไม่ได้มีรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกี่นะครับแล้วก็นี่นะฮะมีตะขอยกน้ำหนักมาให้นะครับตัวนี้ก็เป็นนะฮะเสน่ห์ของรถขุดญี่ปุ่นเลยนะฮะจะมีมาให้ทุกคันเลยนะครับนี่นะฮะ หล่อมากนะครับตัวนี้นะครับ320 DRR นะเดี๋ยวให้ดูสภาพบูมอีกฝั่งด้วยนะครับ นี่นะฮะรอยร้าวรอยดามไม่มีนะอันนี้ย้อนแสงนิดนึงนะครับต้องขออภัยนะครับ นี่นะฮะ รอยร้าวรอยดามไม่มีนะครับช่วงเฟรมสวยหมดนะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวมาดูสภาพปั๊มกันบ้างนะครับ นี่นะครับในส่วนของสภาพปั๊มไฮดรอลิกของเขาเนี่ยก็มาแห้งสวยเยอะมากนะจุดรั่วซึมของเขาไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะแห้งดีหมดเลยนะครับด้านหลังก็จะตีตาโลโก้ CATERPILLAR บ่งบอกชื่อยี่ห้อชัดเจนแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะหล่อมากนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดนะฮะที่กลัวว่ารหัสตัว 320DR เนี่ยเอาไปแล้วเนี่ยมันจะมีอะไหล่ service หรือเปล่านะครับตัวนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะพวกอะไหล่ทุกอย่างของตัวรถนะฮะเหมือนกับตัวรถขุด 320D ทั่วไปเลยนะครับก็แน่นอนนะฮะพวกอะไหล่เนี่ยไม่ต้องกังวลนะเหมือนกันทุกอย่างนะฮะจะต่างกันแค่ที่ body ของเขานะฮะที่ body ของเขาเนี่ยจะหุบเข้ามาสั้นอีกนิดนึงนะครับเพื่อเพิ่มความคล่องตัวของตัวรถเท่านั้นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะครับลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวไปเปิดฝาเครื่องแล้วก็มาดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไป นี่นะครับผมก็ถัดขึ้นมานะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว CATERPILLAR 320DRR คันนี้นะอันนี้ผมก็ได้ทำการเปิดฝาเครื่องรอไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูในใกล้ๆกันนะฮะว่าในส่วนของสภาพเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ตามสไตล์รถรุ่นใหม่ๆเลยนะฮะเครื่องของเขาเนี่ยจะค่อนข้างสวยสดงดงามมากๆนะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องของเขานะครับด้วยความที่เขาเป็นเครื่อง common rail ตัวใหม่นะฮะเสียงเครื่องของเขาเนี่ยก็จะทำได้ค่อนข้างแน่น แล้วก็ถือว่าเงียบดีมากๆนะตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องยนต์ของเขานะฮะก็ตามฝาเครื่องของเขาเลยนะครับเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ CATERPILLAR C6.4 นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นเครื่อง 6 สูบเทอร์โบนะครับสำหรับเจ้าตัว C6.4 นะนี่นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขานะฮะลูกค้าครับนี่นะฮะ หัวกงหัวเก๋งสวยหมดนะครับหลังบูมนี่ไม่มีรอยร้าวรอยด่างนะลูกค้าครับโอเคเดี๋ยวเราตัดเข้าไปด้านในนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มแล้วก็แรงตัวเดินของเจ้าคันนี้กันนะครับไปเดี๋ยวเราตัดเข้าไปเลยครับ นี่นะฮะตัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะของเจ้าตัว CATERPILLAR 320 DRR คันนี้นะครับนี่หน้าตาภายในก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับปึ๊บ นี่นะครับแอร์เอิงนี่มาเย็นเจี๊ยบนะครับตัวนี้นะครับเอาไปพร้อมลุยงานได้เลยนะหน้าจอของเขาก็เป็นรุ่นใหม่และเป็นหน้าจอสีแบบนี้แล้วนะครับสวยงามดูง่ายมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวมาลองครับ test กำลังเบื้องต้นกันนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มจากตัวเดินก่อนนะฮะ นี่ฮะหน้า นะครับปิดตัวนะครับ ก็สู้แรงได้ดีมากๆนะตัวนี้นะครับในส่วนของตัวเดินนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มไฮดรอลิกให้ดูนะครับ นี่ ชึบนี่นะฮะก็กดตัวยกขึ้นลงได้สบายๆชิวๆเลยนะตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ปั๊มถือว่าแรงดีมากๆนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกระบบการใช้งานนะฮะพวกไฮดรอลิกของเขาเนี่ยตัวนี้ก็ใช้งานได้ครบทุกอย่างนะครับนี่นะฮะบิดตัวไปมาซ้ายขวานะครับกวักบูมเขาอ่อนนะครับก็ใช้งานได้ครบทุกระบบเลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพด้านบนนะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะของเจ้าตัว320D คันนี้นะครับนี่ลองไปรอบต่ำให้ด้วยนะครับ โอเคครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับผมเจ้าตัวรถตัก CATERPILLAR นะฮะ320 DRR คันนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะฮะตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีนึงด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาหล่อมากๆนะที่สำคัญนะฮะได้สเปคลายหัวกระแทกแบบนี้จากนอกไปด้วยนะครับเนี่ยนะออปชั่นก็ถือว่าค่อนข้างดีมากๆนะแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยอยู่แค่ล้านต้นเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับเจ้าตัว CATERPILLAR 320 DRR คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ